มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษรับปีใหม่ 2568 ลด 60% 7 วันถึงวันที่ 7 มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Hybrid และกลยุทธ์หุ้น Hybrid ครับ โปรโมชั่นพิเศษมีอะไรบ้างท่านดูก่อนนะครับ คอร์สแรกเบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้น Hybrid รุ่นที่ 29 เราเน้นการกระจายความเสี่ยง หุ้นไทย หุ้นนอก ทองคำกองทุนคริปโต ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก เริ่มเรียน 7 มกราคม 2568 ตอนนี้เป็นโปร 1 แถม 1 นั่นคือแถมคลิปรุ่น 28 ให้เข้ามาเรียนไปก่อน ถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบ และมีการแถม PDF Short Note และ Special Live สรุปธีมหุ้นไทย 2025 ให้ด้วยนะครับ พิเศษสุดราคา Early Bird 4,900 บาท จากราคาเต็ม 5,900 บาท นักเรียนเก่าลดพิเศษนะครับ การเรียนสอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ใช้เวลา 6 สัปดาห์ เรียนวันอังคารกับวันพฤหัส มีการวางแผนเทรดทุกสัปดาห์ เรียนวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค ในขณะที่เรียนไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลาก็ได้ ท่านจะเรียนตอนไหนเมื่อไหร่ที่ไหนของมุมโลกก็ได้ครับ ถ้าไม่เข้าใจมีไลน์กลุ่มให้สอบถามได้ในขณะเรียน และหลังเรียนจบไม่ทิ้งกันไปไหน จะดึงเข้า Facebook กลุ่มปิดนักเรียนเก่าไว้ส่งข่าวด้วยกันตลอดอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตารางเรียนในรุ่น 29 จะมี Special Live ให้ก่อนนะครับ วันเสาร์ที่ 4 มกราคมนี้เวลา 8 โมงครึ่งสามารถดูย้อนหลังได้ 1 สัปดาห์ ผมจะสรุปธีมหุ้นไทยจากค่ายต่างๆ ให้ว่าค่ายต่างประเทศค่ายไทยส่วนใหญ่เขามองหุ้นตัวไหน ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคนะครับ เราจะมีการวางแผนเทรดอัปเดตตลาดกันทุกวันอังคาร เราจะเรียนวันอังคาร2ทุ่มครึ่ง วันพฤหัส6โมงเย็นแบบนี้นะครับ เรียนตั้งแต่ mindset money management top down analysis fund flow business cycle trend line trend following system MACD RSI Stochastic RSI ระบบ Run Trend 3 Time Frame กราฟแท่งเทียน Price Pattern Risk Reward Ratio การแบ่งไม้ซื้อ การแบ่งไม้คัด และ EMA 5 เส้น เทคนิคที่ไม่ต้องง้อ Trend Line และโซนราคา จะมีการเรียนเรื่อง DR DRX หุ้นอเมริกา หุ้นจีน เราจะมาสรุปรายตัวกันว่าตัวไหนน่าสนใจบ้าง กองทุนหุ้นต่างประเทศ และมีการวางแผนซื้อกองทุนลดภาษีเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ถึงเวลาที่แพนิคเราจะได้จับจังหวะและเข้าไปถูก หลังจากนั้นครับ อีกครึ่งหนึ่งก็จะมีเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ เรื่องงบการเงิน การประเมินมูลค่าหุ้น เทคนิคการหาหุ้น bottom fishing หุ้นพื้นฐานดีราคาถูก หุ้น 6 ประเภท กฎสูตรแก้ดอย และเทคนิคพิเศษ ดูพื้นฐานผ่านกราฟเทคนิค แล้วก็จะมีทฤษฎีดาว Fibo Elliott Wave สูตรสแกนหุ้น และพิเศษนะครับ ก็จะเป็น Cryptocurrency Basic to Update ครับ ท่านที่สมัครก่อนวันที่ 7 มกราคมนี้นะครับ จะได้รับ Special Gift สรุปหุ้นตามธีมสังเกตนะครับ แต่ละค่ายจะมองกลุ่มไหน Overweight เป็นหลักและหุ้นตัวไหนเป็นหลัก ผมสรุป short note ให้แล้ว และจะมี Special Live ให้อีก 1 ครั้งนะครับ วันเสาร์ที่จะถึงนี้ ดูไม่ทันไม่เป็นไร ดูย้อนหลังได้ 1 สัปดาห์นะครับ ผมจะสรุปแบบ Hit to the point ให้หุ้นละ 7 ข้อและดูกราฟกันนะครับ พิเศษสุดสำหรับนักเรียนที่เรียนกับผม รุ่น Hybrid รุ่น 29 เท่านั้น ผมมี Outlook 2025 นะครับ คือการสรุป หุ้นโลก หุ้นไทย ทองคำ คริปโต จากค่ายต่างๆ ในต่างประเทศเนี่ย ผมสรุป short note เอาไว้ให้แล้ว จำหน่ายในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ คอร์สที่ 2 ครับ เป็นคอร์สเทคนิค อันนี้จะเป็นเวิร์กช็อประบบเทรด 7 ระบบ เรียนทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม 15 นาที เริ่มตั้งแต่ 20 มกราคมจนถึง 10 มีนาคม ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 7 ครั้ง 7 ชั่วโมง เป็นการทบทวนเนื้อหาแบบ hit to the point หลังจากนั้นเอาหุ้นแต่ละระบบมาเจาะลึกกันในรายตัว ราคาพิเศษสุด 4,900 บาท จากราคาเต็ม 5,900 บาท อันนี้แถมคู่กันกับเจาะลึกระบบเทรด 7 ระบบนะครับ ให้เข้ามาปรับพื้นฐานไปก่อน จะเป็นคลิป 10 ครั้ง 10 ชั่วโมง ระบบ Run Trend ระบบเทรดในหลุม ระบบ Turn Around ระบบ Wyckoff ระบบ Breakdown Trend Line ระบบ Swing Trade และระบบ High Volume เพื่อการเทรดให้ได้ทุกรูปแบบ ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมในรอบ 4 ปีเหล่านี้ และยังมีตัวอย่างอีกเยอะแยะมากมายนะครับ สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้เลย เรากำลังจะเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับ Hybrid ราคาพิเศษ 4,900 บาท เทคนิค 2 คอร์สนี้แพ็ครวมกันราคา 4,900 บาท และพิเศษสุดนะครับ สมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงเที่ยงคืนวันที่ 7 มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ ทั้งหมดเนี้ยจะเป็นราคา 8,800 บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษนะครับ จากราคาเต็มทั้งหมด 23,600 บาท และพิเศษกว่านั้นนักเรียนที่สมัคร คอร์สกราฟเทคนิค ถ้าท่านไม่มีพื้นฐานมาเลย ผมแนะนำซื้อคลิปเทคนิค 101 102 เป็นคลิป 10 ครั้ง 10 ชั่วโมง ทั้ง 2 อันก็จะเป็น 20 ครั้ง 20 ชั่วโมงนะครับ สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก สามารถสมัครเพิ่มได้ในราคา 2,900 บาท เท่านั้นจากราคาเต็ม 5,800 บาทนะครับ ถ้าสนใจ แอดไลน์เข้ามานะครับ @doctor_a หรือสแกน QR Code นี้นะครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ว วันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกันสมัครก่อนได้เปรียบแล้วพบกันนะครับ